โอ้
โอ้มาเลยเนาะ มาแล้วมาแล้ว
ก็
นี่ โดนอีกแล้วเพื่อนโดนอีกแล้วนี่ มาแล้วโอ้โหโดนนำอีกแล้วสามสอง เต็มปากไหมเต็มปากไหม อืม โอ้ยสวิง
ด้วย
ฝนก็ตกแล้วนะครับเพื่อนๆกุ้งก็กินเนี่ย โอ้กล้ามอีกแล้ว
ชิว
นี่ อ่านี่ด็อกแดกด็อกแดกใส่กล้องเลย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่
เอออย่างแรง นี่ มาแล้วครับกุ้ง ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ก็ ต้มได้ครับผม ปากเลยครับสงสัยจะเป็นกล้ามนะหนักปึ้งเลย โอ้มาแล้วครับ อาจารย์ก็คืออาจารย์นะครับยังใหญ่กว่าอยู่ดีครับ <laughs> ดูดูดูกินเนี่ยเต็มปาก ปากเลยครับ โดนอีกแล้วเพื่อนโดนอีกแล้วนี่ ยอดสุดยอด
นี่
โอ้ตัวอย่างงี้นี่มันต้องตัวอย่างงี้ คันโค้งเลยครับคันโค้งเลยครับ
ปลาครับ อ้าว
เอ้าหลุด
ปลาปลา
อือหือปลาใช่ไหมเห็นตัวแล้วเหรอ
ปลาไม่ใช่กบ
เฮ้ย เอาหน่อยด้วยเอาหน่อยเว้ยเฮ้ย เอาหน่อยเว้ยนิ่งเลย เฮียเอ้ย
แหละ แม่เด้
ทอดกรอบครับ ปลาอะไรนะนี่
นี่อันนี้นะ ว้าวไปย้ายไปทางนู้น
เฮ้ย ไม่อยู่ เอาไปกินแล้ว ไม่ หางแดง
เก็บหมด
เก็บหมดครับเก็บหมด
ไม่โยนเพลง
สะเดือนเพลงโลละพัน ตัวนี้ตัวใหญ่ครับฟ้าฝ่ามือเลย เกล็ดเหลืองๆ มันจะกลายเป็นปลาทอดของเรา กุ้งอยู่ไหน หมายนี้ยังไม่เจอกุ้งเลยเนี่ย
หมายนี้ยังไม่โดน
แต่หมายสวยมากครับเป็น กอไผ่ ฉลาดฉลาด
ตะกั่วไปแล้ว
ตะกั่วไปแล้ว <laughs> ปล่อยนะตัวนี้นะ
ไม่ปล่อยอะ ขโมยตะกั่วห้าบาท
มาดูก่อนเดี๋ยวจะปล่อยไม่ปล่อยดู <laughs> เอา นั่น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  นั่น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 เห็นไหม เกือบอีกแล้ว
รูมันเล็กไง โอ้ เอาเงา
โอ้ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ ดูกอไผ่ ไหวเลย ฟ้าครึ้มนะครับ เราไม่กลัวนะครับตกต่อ มุนเลยหาเอ้ย
โอ้
โอ้ มาอะไรเนาะ โอ้ เพื่อนดูดิแจ็คพอต
ปล่อยไหม
ฮะ ปล่อยลงกระชังกันดิ <laughs> เออ
ควงมาเลย
โอ้โห เอาเข้าให้ปลาครับ <laughs> โอ้โหตัวใหญ่อะ โอ้ยกินสองสองทีติดเลยนะครับหลุด เอ้ย เอาไม่ไม่ เอากุ้ง <laughs> เอา ตกกุ้งนะครับไม่ได้ตกปลากินจังเลยปลา เออ ลมก็มาครับทุกคนครับ แต่ว่ากุ้งก็ยังกินดี เราก็เลยไม่หนีสู้ต่อ มาแล้วมาแล้ว
ลึกๆว่ะ
นี่ มาอีกแต้มนะโอ้โหเพื่อนๆดูเข้าปาก เมื่อกี้ตัวแรกมันมันมัน
ย่อน นี่ผมย่อนไว้
เออ ไอตัวแรกอะมันไม่โดนปากนะแต่ตัวเนี้ยเต็มปากเลย
ตัวนี้ต้องแบ่งครึ่งนะ
อาจารย์เก่งเขาหย่อนไว้ให้
คนย่อนกับคนวัด
<laughs>
จัดไป
จัดไปครับมีตัวมีตัวโอ้โหขยงธง ตัวเบลเลอร์เอาเลยไปมัดเบ็ดต่อ
มาถึงพื้นแล้วมันก็กินนะ
อืม แล้วก่อนอันนี้มันไม่ถึงนะเนี่ย
เหลือสักยี่สิบสามสิบ
มาแล้วโอ้โหโดนนำอีกแล้ว
นี่
สามสอง ไหนเต็มปากไหมเต็มปากไหม โอ้ติดเขา
ติดเขาติดเขา
โอ้มาอีกแต้มหนึ่ง เอ้ยสี่สองแล้วว่ะ
แต่กินเหมือนกุ้งแต่ไม่แน่ใจ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ต้องทำอะไรต้องทำอะไรสักอย่างตีเข้ากอไผ่ <laughs> มืดมาแล้วมืดมาแล้ว
โดน โน่น เขียวเลย
โอ้ ฟ้าครึ้มๆนะครับ
อย่างใหญ่ตัวนี้
กุ้งก็ยังกินครับผมดู โอ้โหเป็นไง นี่ เต็มจอ ใครบอกว่าฝนตกครึ้มๆอย่างนี้ไม่กินไม่จริงนะครับ
ฝนจะตกแล้ว
<laughs> นี่ให้ดูให้ดูนี่ครับเมฆก้อนนี้ นี่ มืดมาเลยนะครับ
ไข่ต้มนะจ๊ะเอาได้
โอ้ ย มาอีกตัวแล้วเพื่อนๆ ไข่บานเลยครับเต็มท้องแต่ตัวนี้มันยังไม่โดนผสมน้ำเชื้อนะเรากินได้ แต่ถ้าไข่ดำเราจะปล่อย
หกครับ
โอ้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนที่นั่งแล้ว โอ้เฮ้ยโชว์กล้องมา แหม ฝนก็ตกแล้วนะครับเพื่อนๆกุ้งก็กินเนี่ย โอ้กล้ามอีกแล้ว
ชิว
นี่ อ่านี่ด็อกแดกด็อกแดกใส่กล้องเลย
มาแล้ว
เออ ไปเก็บก่อนครับผมเดี๋ยว
หลบ หลบฝนที่แพ้ก่อน
ไปหลบฝนก่อนครับฝนมาแล้วลมแรงมาก
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วครับต้องไปแล้วไปหลบฝนที่แพก่อนนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เรา ปลาที่ตกได้นะครับ ทำเมนูกันนะวันนี้ ผมจะกินข้าวเย็นที่นี่นะครับ ฝากท้องไว้ที่บ้านน้องเก่งเลยครับวันนี้ เป็นปลาปลาอะไรนะปลาขยงเหรอ
ขยง
ปลาขยงนะครับ วันนี้ฝนตกแล้วนะครับ
ดูกุ้งรวมกันเปล่า
อืม ดูกุ้งรวมก็ได้นะ เดี๋ยวให้ดูกุ้งรวมนะครับวันนี้ สิบสามตัวแล้วครับ ให้ดูกุ้งรวม เฉพาะแค่ตอนกลางวันนะเดี๋ยวกลางคืนเราไปอีก สวยงามครับ นี่ครับปลาขยงที่เราตกได้นะครับเราก็ มาทำกับข้าวนะครับเดี๋ยวเราจะทำอะไรคอย
สี่จ้ะ
ทำชูชีเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อทอดก่อนแล้วค่อย เอาไปทำชูชีนะครับ ชูชี
ช
ปลีาขยง
เลี้ยง
นี่ใช่ไหมน้องมงกุลใช่ไหมครับปลาอะไรครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อ้ำ
เดี๋ยวให้น้องเก่ง ลองฝีมือ ภรรยาสุดสวยเนี่ยเนี่ย ปลาที่เราตกกันมาไงอืม
สองสอง
อ่าได้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้เสื้อกล้ามสวยมากเลย <laughs> นี่ครับ
อะไร
อ่ะเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยครับ
อ่าถ้าบอกไม่อร่อยเขาก็ไม่ให้กินแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทานข้าวกันก่อนนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราไปตกกุ้งตอน กลางคืนกันอีกนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานตอนเช้าอีกทีนึงครับ
แบบ
หลุด
ขาด
ขาดไปแล้วไอ้ขาวแน่เลย เฮ้ยโด
นี่เขาเลยโด
ขาดไปแล้ว ไหนขึ้นเอา ขึ้นให้ดูหน่อยเหมือนเวลาคนอื่นเขาได้อะ ตุ้มตุ้ม เฮ้ยบุ๊บบุ๊บแล้วบุ๊บ ปลาเล็กเหรอ
อะไร โอ้โห
เฮ้ยมาแล้ว เห็นหน้าแล้ว อืม โอ้ยสวิง สวิงมีปะ
หลังคาหลังคา
เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้า เห็นสวิงอ่ะ เฮ้ย
เอ้าปล่อยพี่
เฮ้ย เรียบร้อย
ก็สวย
นี่ โอ้โห
ลูกหมู
ลูกหมูหน้าแพ
แถมวิถีชาวบ้าน
นี่ลูกหมูหน้าแพครับ เอออ๋อ แต่งานครับผมตัวนี้น่าจะ สองสามโลเนาะครับ นะครับผมตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครับผม เมื่อคืนนะครับที่ว่าจะทำคลิปกลางคืนนะครับไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าฝนมันตก ปอแปะปอแปะแล้วก็ เอาลองตกอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งมันไม่กินด้วยนะครับก็เลย ไม่ได้ไปตกต่อนะครับผักก็เยอะ ของเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อย นี่ครับมีลูกหมูด้วยนะวันนี้ เทโพครับเทโพหน้าแพครับ แล้วก็กุ้งนะครับสามตัวเท่าเดิมเลย ฝีมือเรามีกันเท่านี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาตกใหม่นะครับ ครับส่งงานนะครับตกกุ้ง แม่น้ำลพบุรีครับกับ นี่ครับไต่มือหนึ่งของที่นี่นะตอนนี้นะ มีคนเดียว
อ๋อมีมี มีคนเดียว
โอเคครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะ ผลงานตกกุ้ง แล้วก็ตกปลาหน้าแพนะครับก็น้องเก่งน้องเก่งเขามี แพด้วยนะครับนี่ถ้าเพื่อนๆอยากมาตกกุ้งหน้าแพก็ ก็นี่เลยเบอร์โทร ติดต่อนะครับ วันนั้นลูกค้าเขาก็มาเขาก็ได้กุ้งไปสิบเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดตัว
เออสิบเอ็ดตัวเนี่ยตกตกตรงหน้าแพเนี่ยครับ กุ้งมันเหมือนว่าน้ำมันไหลแรงเนาะมันก็มามาแถวบริเวณหน้าแพ มาลองดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้น้าแมวกลับแล้วครับ